คุง channel แล้ววันนี้เราวันนั้น ลบก่อน
จะสร้างแบบใหม่ เขา
มาแล้ว เข้าตุกิน เอ้ย เข้า Wi-Fi ยัง
เข้าแล้วแต่
เฮ้ยทำไมมันเป็น อ๋อ คิดว่าน้ำ
ก็ดีฟคุงเหมือนเดิมอ่ะพี่ดีฟครับ
คิดว่าน้ำสีแดง
หนูดีฟคุง ติดต่อกับดีฟคุงแล้ว
โอ้ยแหลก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 
เขาเข้าใหม่พี่ดิฟแล้วอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้
ซอมบี้อ่ะ
เขาเอง
เนี่ย
มันเดินเร็ว
หนูจะเปลี่ยนตัวใหม่เด้อ
ซอมบี้ซอมบี้ด้วยกันได้
เออ
มันไม่ใช่ Minecraft แบบอันนั้นอะ
เองจะได้เป็นคู่แฝดกับเขา
มันไม่ใช่ Minecraft แบบอันนั้นอะ
ซอมบี้อยู่แล้วนี่หว่า
เราสามารถ
ไหนอะพี่ดีฟอะ
โง่ เปิด Wi-Fi เขายัง
ยัง
ยังเลย
เอาเนี่ย
เอ้ย เอ้ย
ไหนวะ
อันนี้มันดีอ่ะ
ไหนอะ
ปั๊ดโถ
เอาอะไรเนี่ยต้องพิมพ์เหรอเนี่ย พี่ดีฟรหัสพี่ดีฟรหัส
เขาไม่ต้องพิมพ์เลยเขาเข้าไวไฟคนอื่นแล้วเขาก็เข้าแมปพี่ดิฟได้ ทำไมไม่เข้าไวไฟคนอื่นนะกัด พี่มีกล่องคราฟปะเนี่ย เดี๋ยวเขาทำให้ดีกว่า เขาว่าพี่ดิฟมี
ได้ละ
พี่ดิฟมีกล่องคราฟไหม
ไม่มี
เขาตัดไม้อยู่
ตัดให้ด้วยเด้อ
เองดิ
ตัดเองเลย
อยากตัดให้ทั่วป่า
มาแล้วพี่ดีฟมาแล้ว มาแล้วโอ้ยติดแล็กแล็ก โอ้ยติดตรงไหนอ่ะ
ตัดไม้
ก็เครื่อง ของกัดอะอะไรอะ ปิงน้อยอะ
ใช่ถูกต้อง ติงน้อย
ไอเนียสตีฟ
โอ้ยอย่าตีได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ที่ผมใช้ผมเป็น skin ลุงพี่
หนูเป็นซอมบี้ skin นม skin ซอมบี้
ก็เป็น
เดี๋ยว part หน้าจะให้พัดกับไอเนี่ยไอดำอะ ไอกัดฟันอะ ไปอันนั้น อัพโหลด skin นะครับ
พี่ดิฟเนี่ยกล่องคราฟอะ
เดี๋ยวก่อนดิ
ต้องไปเหลือไม้
รายงานก่อน พี่ดิฟไม่ได้ชื่อว่าสตีฟพี่ดิฟชื่อว่าลีพุง ลีพุงลุงพี่
เยี่ยวตามีอาบัว
กล่องครับ
อย่าได้เชื่อ
ทำไมสตีฟ ทำไมสตีฟ
เอวห้าไฟนาย
โอ้โห หน้าโคตรเหมือนกันน่ะ
เฟ ดี
ถืออะไรก็เหมือนกัน โอ้โห
ไปละไปขุดหินก่อนแล้วไอ้โลไปดีกว่าไปขุดหินแล้ว
ไฟ นายแอนเฟ
โอ้ไปขุดหินก่อน
ดี หินอยู่นู่นต้องเป็นของข้า
ต้องเป็นของค่ะ
ของใครก็ได้
อยู่ตรงลาวานี่นะเฮ้ยเจ้าสกินถอยไป
ใช่
เจ้าไปตั้งชื่อใหม่ไป
อะไร ไม่
เฮ้ย อย่าตามเข้ามา
ไม่ตาม คุณโง่เลยต้องขึ้นมาบนบก
ขึ้นไปยาก ให้คุณตัดดีกว่าขึ้นยาก
อะไร มาขึ้นตรงน้ำ
ไม่เห็นต้องไปตรงนู้นเลยพี่ อันนี้ก็ได้ขุดเองก็ได้ก็เจอแล้วเนี่ย
เหรอ
เออเนี่ย
แต่หนูไม่อยากขุดหนูอยากมาขุดบนเหมืองพัดมาตรงน้ำดิก็เจอน้ำด้วยแล้วก็
มันได้
ยิบเจอโคตรเยอะเลย
จะขุดหิน ขุดถ่านได้ด้วย ขุดถ่านก่อน
หาน้ำมาเผื่อด้วย
แต่มันขุดไม่ได้ ต้องใช้ที่ขุดหิน
มันก็ขุดอะไรก็ได้อะ
เฮ้ยเขามีถ่าน นี่ ได้ถ่านแล้วดูพี่ดิฟ ได้ถ่านแบบ นี่แหละโอ้ยเฮ้ยแย่งอ่ะแย่งอ่ะแย่งอ่ะ
ขอแย่งหน่อยขอหน่อยนึง
ได้สามอะไรนะเขาขุดเองนะ เองจะมาขุดอย่างนี้ไม่ได้ มันไม่เข้าท่า อยู่คนเดียวมันเหงา
มันเกี่ยวอะไรอะ
มันเลยคืออยู่อย่างสบายสบายมากกว่า ถ้าดี
เหงาเหงาเสี่ยวเสี่ยวแบบนี้
เองอยู่คนเดียวไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ปิดรูทำไม
จะปิด
I find and Freddy ครับไปแล้วนะกันโอ้โอ้โอ้
ไปตกลาวาเหรอนะ
ว้ายหมาถึงเขากระโดดตึก
หวัดดีแจ้
Five
ไก่ต้องเป็นของฉัน
nine and Freddy ฮะ
ดู
ไม่ไก่ของพี่ดิฟอยู่แล้วแต่เป็นไก่ของพี่ดิฟ
เปล่า
เอาไม่
น่อง
แจ๊ด
อยากได้น่องอ่ะ
ไม่ให้
ในไฟ
ขอหน่อยดีน้องตัวพอดีเลย
นา เอก
ไม่ให้
ขอหน่อย
ไม่
ขอหน่อย
ไอ้กัด
เนี่ย
ทำเสียงกวน
อุ้ย
ของพี่ดีพอดีเลยอ่ะ ในกล่อง
ไหนอยู่ไหน ไหนใครเป็นคนขอมานี่ดิ มานี่ดิ เห็นเขาถืออะไรไหม
โอ้ดาบ
มันก็มีดาบหินน่ะ
เดี๋ยวจะทำดาบเหล็กให้ดู
มีเหล็กด้วยเหรอพี่ดิฟ
เอ้า แสดงว่าไอ้นี่ไม่เคยเล่น
เคย
เฮ้อ
ไอ้พี่เดฟอย่าทับได้ไหมอ่ะ อยากดูกล่องอ่ะ ว่ามีอะไรไหม โอ้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ งั้นไปหาหินดูดีกว่า
เดี๋ยวขอไปหาสัตว์พวกนี้ก่อนเขา
แล้วนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ